สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาจีนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูเมย์ให้การบ้านไปนะคะ ก็คืออันนี้เลยถูกไหมคะ แยกส่วนประกอบของคำเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทีละ ข้อนะคะ อันนี้ข้อหนึ่งนะคะเป็น ตัวอย่างใช่ไหมคะที่ครูเมย์ให้ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง เนาะ ทีนี้น้องมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อนี้เลยนะคะ นะพยัญชนะก็คือตัว n นะคะสระตัว i ก็คือสระ e ถูกไหมเนาะวรรณยุกต์เสียงที่สามเสียงเอกนะคะ ฉะนั้นคำที่สองเนี่ยนะคะอ่านว่าหนี อันนี้ครูเมย์อ่านให้ออกเสียงเหมือนภาษาจีนนะคะ โดยเติมหอหีบเข้าไปก็จะเป็นหนี ต่อไปข้อที่สามค่ะ H A O เนาะพยัญชนะก็จะเป็น H สระก็จะเป็น A O นะคะวรรณยุกต์เสียงที่สามนะคะ หอหีบเอ่อฮอนกฮูกเนี่ยเออไม่ใช่ค่ะตัว H เนี่ยจริงๆแล้วต้องแทนด้วยฮอนกฮูกใช่ไหมแต่ว่าครูเมย์เนี่ยนะคะก็พยายามจะ เทียบให้ได้กับภาษาจีนนะคะก็เลยเทียบเป็นหอหีบด้วยนะคะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า how ถ้าน้องเติมฮอนกฮูกไปก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ก็ให้อ่านอ่านให้รู้ว่าคำนี้อ่านว่า how นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะนะคะพยัญชนะก็คือตัว x นะคะ สระก็คือ ie ก็คือสระ e e นะคะวรรณยุกต์เสียงที่สี่เสียงโทฉะนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่าเซี่ย เซี่ยนะคะ คำว่าคำนี้เนาะเซี่ย ต่อไปคำที่ห้าข้อที่ห้าค่ะ ตัว z นะคะ เป็นพยัญชนะแทนด้วยจอจาน สระ a i ก็คือสระ i ถูกไหมคะวรรณยุกต์เสียงที่สี่เสียงโทคำนี้อ่านว่าจ้าย จ้าย ต่อไปข้อที่หกค่ะ นะคะ ตัว J นะคะแทนเป็นพยัญชนะนะคะแทนด้วยจอจาน สระทีนี้มันมีสองตัวแล้วนะคะน้องก็ต้องแบ่งออกเป็นสองทีนะคะก็คือ e อันหนึ่งนะคะแล้วก็ an ก็คือสระอันถูกไหม e กับอันรวมกันเป็นเอียนเอียนเอียนนะคะฉะนั้น i a n ก็คือสระเอียน นะคะข้อนี้ก็จะกลายเป็นเจียน เจียน นะคะ ทันไหมนะคะถ้าเห็นเยอะๆแบบนี้ให้แบ่งออกเป็นสองตอนนะคะเราจะแบ่งแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะจะไม่มี I A กับ N เนาะแต่เราจะแบ่งเป็น I ทีหนึ่งแล้วก็ A N ทีหนึ่ง ต่อไปข้อที่เจ็ด นะคะง่ายๆข้อนี้ตัว D นะคะเป็นพยัญชนะแทนด้วยต่อเต่า U I ก็คือสระอุย อุย อุยถูกไหมฮะวรรณยุกต์เสียงที่สี่เสียงโท คำนี้ก็อ่านว่าตุ้ย ตุ้ย ต่อไปค่ะ ข้อที่ ข้อที่ แปด เดี๋ยวดูข้อที่แปดกันค่ะ ตัว Q ค่ะ เป็นพยัญชนะนะคะ แทนด้วยชอช้าง I N G สระอิง เป็นสระ วรรณยุกต์เสียงที่สาม คำนี้นะคะ อ่านว่าชิง ชิง แต่ในภาษาไทยจะอ่านว่าชิง ถูกไหม แต่ในภาษาจีนก็คือชิง ชิง นะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะนะ ตัว M เป็นพยัญชนะแทนด้วยมอม้า E I นะคะ สระเอย เอย นะคะ ก็จะเป็นไม วรรณยุกต์เสียงที่สองก็จะเป็น เหมย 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 นะคะ คำนี้อ่านว่าเหมย ต่อไปข้อที่สิบค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ตัว H นะคะ แทนเป็นพยัญชนะนะคะ แทนด้วยฮอนกฮูก แต่ว่าในบริบทนี้นะคะ คุณเมย์ก็จะแทนด้วยหอหีบนะคะ E N สระ N นะคะ N H N H N นะคะ วรรณยุกต์เสียงที่สาม เสียงเอกนะคะ ก็จะเป็น เฮิน เฮิน ต่อไปข้อสิบเอ็ด นะคะ ตัว B เป็นพยัญชนะนะคะ แทนด้วยปอปลา ตัว U สระอูนะคะ อ่านว่าปู วรรณยุกต์เสียงที่สองจัตวา ก็จะอ่านว่าปู ปู ได้ไหม ต่อไปข้อสิบสองค่ะนะ ข้อสิบสอง ตัว J เป็นพยัญชนะนะคะ แทนด้วยจอจาน I N G นะคะ ก็คือสระอิงนะคะ อิง และวรรณยุกต์เสียงที่สี่ค่ะ เสียงโทนะคะ เอียงไปทางซ้ายนะคะ คำนี้อ่านว่าจิ้ง จิ้ง จิ้งนะคะ ต่อไปข้อสิบสาม นะคะ สิบสาม H H นะคะ แทนซอโซ่รอเรือนะคะ เป็นพยัญชนะ U O สระอัวนะคะ อัว ก็จะเป็นชัวนะคะ วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งไม่ผันเสียงก็คือเสียงสามัญ คำนี้ก็คือชัว ชัว ต่อไปข้อสิบสี่นะคะ ตัว M กับตัว A นะคะ ไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ พยัญชนะก็คือตัว M แทนด้วยมอม้า สระก็คือตัว A นะคะ ไม่มีเสียงวรรณยุกต์ให้อ่านออกเสียงสั้นๆนะคะ ตรงนี้น้องก็ใส่ไปเลยได้นะคะ คำว่าไม่มี ไม่มี นะคะ ฉะนั้นคำนี้ก็คืออ่านว่ามา มา ข้อสุดท้ายค่ะ <coughs> ข้อสุดท้ายก็คือตัว N กับตัว E นะคะไม่มี วรรณยุกต์เช่นกัน นะคะ อันนี้ไม่มีเสียงวรรณยุกต์เช่นกันนะคะสระพยัญชนะก็คือตัว N นะคะแทนด้วยนอหนูนะคะตัว E สระเออในกรณีไม่มีเสียงวรรณยุกต์ให้อ่านออกเสียงสั้นนะคะฉะนั้น N E ก็จะอ่านว่าเน เน เน นะคะอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งน้องถูกกันกี่ข้อเอ่ยนะคะถูกกี่ข้อไม่เป็นไรค่ะถ้าผิดก็แก้นะคะเราจะได้ทำความเข้าใจเราจะได้รู้ว่าเราผิดตรงไหนแล้วก็สิ่งที่คุณเมย์เฉลยนะคะก็สามารถเป็นข้อเรียนรู้ได้นะคะว่าเรา ยังไม่เข้าใจตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับอันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งเนาะและเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเราได้เรียนการผสมคำไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้การผสมคำนั้นนะคะหลักการวรรณวางวรรณยุกต์เนี่ยนะคะมันจะมีข้อแยกย่อยอีกซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะเอกสารที่ใช้ไม่มีนะคะนะให้เอาเอกสารของอาทิตย์ที่แล้วมานั่งดูและทำความเข้าใจนะคะ นะอ่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าการวางวรรณยุกต์เนี่ยวางอย่างไร ค่ะมาดูการหลักการวางวรรณยุกต์กันบ้างนะคะซึ่งอาทิตย์ที่แล้วก่อนนนเรียนเรื่องการผสมคำไปเนี่ยครูเมย์นะคะก็ บอกแค่คร่าวๆนะคะทีนี้ อาทิตย์นี้เนี่ยนะคะเราจะมาเรียนรู้ให้ลึกลงกว่านี้นิดนึงซึ่งป สี่ แล้วต้องเรียนรู้นะคะเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องรู้ด้วยเนาะดูกันค่ะนะคะ อันนี้เป็นของอาทิตย์ที่แล้วนะคะขอทวนซ้ำอีกนิดนึงเขาบอกว่าตำแหน่งของการวางวรรณยุกต์ของจีนนะคะทั้งสี่เสียงเนี่ยจะวางไว้บนตัวสระ เห็นไหมสระนะคะก็จะมี R O E E U U ก็คือสระเดี่ยวนะคะวรรณยุกต์จะวางอยู่บนสระเดี่ยวหกตัวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะวางยังไงล่ะนะคะครูเมย์ก็มีเทคนิคนะคะที่จะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นก็คือหากเจอตัวอักษรดังกล่าวขึ้นด้านบนนะคะก็คือไอ้พวกเนี้ยซ้ำกันสองครั้งนะคะก็คือสระผสมนั่นเอง A กับ O นะคะเราจะวางวรรณยุกต์ไว้บนตัว A เรียงลำดับตามวรรณยุกต์ที่เรียงไว้เนี่ยค่ะ A มาก่อนเพื่อนเลย ตัว A ตัว A มาก่อนเพื่อนนะคะ นะเขาบอกว่าเพราะว่า A เนี่ยมาก่อนดังนั้นวรรณยุกต์จะวางอยู่ในรูปแบบนี้นะคะเนาะนี่เลยต้องวางไว้บนตัว A อันนี้ก็คือของอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะนะคะ หลักการของมันนะคะห้าข้อนี้นะคะขอย้ำนะคะห้าข้อต้องเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจเขาบอกว่า ตำแหน่งการใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์จะใส่ไว้ตามลำดับสระที่เรียงไว้ด้านบน R O E E U U น้องต้องจำสระให้ได้นะคะว่ามันเรียงจากตัวไหนไปตัวไหนซึ่งอันนี้ครูมีให้ท่องแต่ป หนึ่งแล้วเนาะ ทีนี้ข้อสองค่ะมาดูข้อสอง ถ้าไม่มี A ให้มองหา O ก่อนและ E ตามลำดับ เช่นคำนี้เห็นไหมคะ ไม่มีตัว A อยู่เลยนะคะ ต้องวางวรรณยุกต์ไว้บนตัว E ค่ะ เพราะทำไม ตัว E เนี่ยมันมาก่อนตัว I เห็นยังนะคะ ฉะนั้นต้องวางไว้บนตัว E ทีนี้ข้อสามข้อสำคัญ มาดูข้อที่สามเขาบอกว่าถ้ามี ไอ ยู หรือ ยู ไอ เนี่ยสองตัวนี้มันจะซ้ำกันถูกไหมคะ ไม่ใช่มันซ้ำสิ มันก็มีอยู่สองตัว ให้วางวรรณยุกต์ไว้ตัวหลังสุดค่ะนะก็คือ แม้ว่าตัว I เนี่ยเห็นไหมคะข้อคำนี้ตัว I จะมาก่อนก็จริง แต่วรรณยุกต์เขาวางไว้หลังตัว U เพราะมันเป็นกฎนะคะ I กับ U หรือ U กับ I นะคะวรรณยุกต์ต้องวางอยู่ด้านหลังตัวหลังสุดเสมอนะคะข้อนี้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เขาบอกว่าในการเติมเสียงวรรณยุกต์ลงบนตัว I นั้นนะคะให้ตัดจุดเนี่ยไอจุดจุดเนี้ยออกด้วย เช่นเห็นไหมคะ ตัว B ผสมกับตัว I เห็นไหมคะ แต่ว่าจุดมันไม่มีแล้ว เพราะเราวางวรรณยุกต์ทับเอาไว้นะ ให้ตัดจุดทิ้งไปเลยนะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะนะคะ ตัว U มีตานะคะ ก็คือนะคะเมื่อผสมกันกับตัว Y นะคะ ให้ตัดจุดด้านบนทิ้งเหมือนกันค่ะนะคะเฉพาะกับตัว Y อ่าเฉพาะตัว J ตัว Q อ่าตัว X นะคะ อันนี้คุณลืมไปเดี๋ยวจะมีในหน้าถัดไปทำความเข้าใจนะคะ จริงๆมันเป็นเรื่องยากแหละ มันจะสับสนมาก แต่ว่าเดี๋ยวเปิดเทอมเราก็จะได้เรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้คือเรียนเรียนเพื่อให้รู้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวการฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในในคาบเรียนค่ะ ถ้าอยู่ในคาบเรียนกับต่อหน้ากันเนี่ย เราสองครูกับนักเรียนเนี่ย มันก็จะได้แบบฝึกฝนกันมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนครูเมย์นั่งพูดอยู่คนเดียวนะอ่ะมาดูกันค่ะ อย่างเช่นนะคะ เห็นไหมคำนี้ M I A O นะคะวางวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ก็บอกว่าวิธีใส่วรรณยุกต์นะ ต้องวางไว้บนตัว A เพราะตัว A มาก่อนตัว I และตัว O นะ ต่อไป ตัว B เห็นไหมคะ ตัว B B E I คำนี้เลยวรรณยุกต์เสียงที่สามวางไว้บนตัว E เขาบอกว่าเพราะตัว E เนี่ยมาก่อนตัว I นะคะ อันนี้ก็ต้องเรียงตามสระที่ครูเมย์หน้าถัดหน้าที่แล้วค่ะ ที่มันมี R O E E O U อยู่นั่นนะคะ ก็ต้องเรียงตามนั้นนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะ L I E วรรณยุกต์วางบนตัว E นะคะ เพราะว่าตัว E มาก่อนตัว I เห็นไหมคะ แม้ว่าตัว E เนี่ยมันอยู่หลังตัว I นะ แต่ต้องวางบนหลังตัว E เนาะนะข้อแตกต่างของข้อนี้จะเห็นชัดเจนค่ะ แม้ว่าตัว E เนี่ยจะมาก่อนตรงเนี้ยก็จริง แต่ก็ต้องเติมที่ตัว E และข้อนี้นะคะตัว E มันมาก่อนตัว I แต่เราต้องวางก็บนตัว E เหมือนเดิมอะค่ะนะต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ Y U E Y U E เดิมทีเมื่อกี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าให้ตัดจุดบนตัว U ทิ้งอะค่ะ เพราะมันผสมกับตัว Y นะคะ ฉะนั้นในวงเล็บเนี่ยคือตัวจริงๆของมัน แต่เวลาเขียนเนี่ยก็คือเขียนอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ ไม่มีจุดลงไม่มีจุดบนตัว U นะคะ ฉะนั้นวรรณยุกต์นะคะต้องวางไว้บนตัว E ค่ะ เพราะ E มาก่อนตัว U มีตา เนาะตัว U มีตาเนี่ยคือตัวสุดท้ายของสระเดี่ยวเลย อยู่หลังสุดนะคะ อันนี้ง่ายๆค่ะ มีสระแค่ตัวเดียวนะคะ ก็วางบนตัว U ไปเลยนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะนะคะ S H U A I วรรณยุกต์เสียงที่สี่ วรรณยุกต์นะคะ วางบนตัว A แน่นอน เพราะตัว A มาก่อนตัว U และตัว I พอจะเข้าใจไหมคะนะอันนี้คือหลักการวางวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ข้อเน้นย้ำนะคะ จริงๆ ข้อเน้นย้ำหลักๆเนี่ยมีอยู่สามข้อนะคะ อยากให้ทำความเข้าใจให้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 แม่นเลยนะคะนะก็คือว่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าสระเดี่ยวเนี่ยสระ e ตัวเนี้ยเมื่อวางวรรณยุกต์นะคะ ให้ตัดจุดด้านบนทิ้ง ให้ตัดออกไปเลย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อ่านว่า P P นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะนะคะ อันนี้อันนี้ค่อนข้างยากนะคะ ยากมากๆ สระเดี่ยวตัว U มีตานะคะเมื่อผสมกับพยัญชนะ J Q X Y ตัดจุดด้านบนออกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยจุดมันทิ้งแต่อ่านออกเสียงเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงว่าจู ชู ซู ยู เด็ดขาดไม่ใช่นะคะ ให้อ่านออกเสียงเป็นสระยูมีตา ก็คือ จี ชี ซี อี นะคะ ห้ามอ่านจู ชู ซู ยู เด็ดขาดไม่ใช่ แม้ว่าจุดมันไม่มีไม่มีแล้ว แม้ว่าจุดมันไม่มีนะคะ แต่เราก็ต้องอ่านออกเสียงเป็นยูมีตาเหมือนเดิม เฉพาะสี่ตัวนี้นะคะ ที่ต้องตัดจุดทิ้ง ถ้ามันผสมกับคำอื่นเนี่ย เขียนเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นตัว L ตัว U L แล้วก็เติมด้วยตามด้วยสระ U มีตา ก็ยังมีจุดด้านบนอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ สระ I U I และ I U เมื่อวางวรรณยุกต์นะคะ ให้วางอยู่ที่ตัวหลัง ไม่เกี่ยวนะคะว่าตัวไหนมาก่อน แต่ให้วางที่หลังเสมออย่างนี้เลยค่ะนะคะ อย่างเช่น Z U I อย่างเงี้ย ก็วางที่ตัว I ให้วางตัวข้างหลัง หรือ D I U นะคะ ก็คือวางที่ตัว U เพราะตัว U อยู่หลังสุด เฉพาะเฉพาะสระผสมสองตัวนี้นะคะ ที่วรรณยุกต์วางอยู่ข้างหลัง ส่วนสระผสมตัวอื่นให้เรียงตามตัวที่มาก่อน พอจะเข้าใจไหมเอ่ย นะคะ ตรงไหนไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมาเรียนย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณเมย์จะอ่านให้ฟังเห็นไหมคะคำนี้ มันก็จะวางวรรณยุกต์บนตัว A A หมดเลย อันนี้ก็ A เพราะ A มาก่อน นะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว A ตัว A มาก่อน แถวนี้จะเป็น A หมดเลยเพราะว่า A เนี่ยมาก่อน อ่ะต่อไป B E I ค่ะ วางบนตัว E ค่ะเพราะตัว E มาก่อนตัว I ตามนี้เลยอันนี้คือสี่สี่เสียงนะเรียงไว้ ฮะ อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่า ไป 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 พาย ผาย ผาย พาย ไม่ ไม้ ไม้ ไม่สระ A I คือสระ I นะคะ ไต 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 ไทย ไถ ถ่าย ไทย นาย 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 ลาย หลาย หลาย ไล่ ต่อไป E I คือสระเอยนะคะตัว B แทนตัวปอปลานะคะ เป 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 เพย เผย เผย เพย ไม่ ไหม ไหม ไม่ ไฟ เฟย เฟย ไฟ เลย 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 นะคะ อ่ะต่อไป B A O ค่ะ A O ตัว A มาก่อนตัว O นะคะวรรณยุกต์เลยก็ต้องวางบนที่ตัว A และสระ A O คือสระ เอา เนาะตัว B ปอปลาก็จะเป็นเป่า เป่า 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 เผา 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 เมา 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 เต่า เต่าเต่าเต่า เท้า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  นาวหนาวหนาว หนาว ลาวหลาวหลาวลาว นะคะ ต่อไปค่ะสระ O U ก็จะเป็นสระ O ตัว O มาก่อนตัว U วรรณยุกต์เลยวางบนตัว O นะคะ ไปค่ะ โม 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 โต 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 โท โถ โถ โท โล โหล โหล โล นะคะ ต่อไปหน้าถัดไปค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้มีตามที่ครูเมย์สอนนะคะก็จะเป็นสระเอียนะคะก็คือตัว A มาก่อนตัว I ก็ต้องวางวันที่นะคะตัว A นะ เอียเอียเอีย เอีย นะคะอันนี้ก็สระอัวนะคะก็คือสระวา วางวรรณยุกต์บนตัว A เพราะตัว A มาก่อนตัว U อันนี้วางบนตัว O นะคะตัว O มาก่อนตัว U ตามนี้เลย ฮะอันนี้สระ E วางบนตัว E นะคะ ตามนี้อันนี้ U เอ่อ U U วางบนตัว E ในกรณีวันในมีเสียงสระผสมสามตัวให้วางที่ตัวที่มาก่อนเสมอ นะคะอันนี้สระอวยนะคะแบ่งให้เป็นตัว U ตัวหนึ่ง A I ตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น U กับ I อวย ส่วนอันนี้นะคะแบ่งเป็นสระ E ตัวหนึ่งสระ A O ตัวหนึ่งนะคะ E กับ R ก็จะเป็นเอียวนะคะสระเอียว นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือบรรทัดนี้เนี่ยเป็นสระเดี่ยวครูเมย์ไม่อ่านให้ฟังเนาะอันนี้ก็สระ I นะคะ เหมือนตัวเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เลยนะคะวางบนตัว A อันนี้ให้ดูหลักการวางวรรณยุกต์ว่าต้องวางที่ ตัวไหนนะคะ O U เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย นะคะ อันนี้หน้านี้ให้น้องดูนะคะหยุดไว้ศึกษานะคะว่าการวางวรรณยุกต์เนี่ยหลักการเนี่ยต้องวางอย่างไรนะคะทำไมถึงวางที่ตัวนี้นะคะหลักการเมื่อกี้ครูเมย์อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้น้องหยุดดูแล้วก็หยุดศึกษาว่า แต่ละตัวเนี่ยวางไว้ตรงไหนอันนี้เห็นไหมสระอวยเหมือนเมื่อกี้เลย หน้านี้ก็จะเป็นสระเดิมๆนะคะแต่ว่าให้ดู อ่ะมาดูตัวนี้ค่ะ I U วางที่ตัว U แม้ว่าตัว U อยู่หลังตัว I ก็จริง เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะคะอันนี้ U I วางที่ตัว I ถูกไหมคะอันนี้ I U ก็ต้องวางที่ตัว U ค่ะ อ่ะมาทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะเติมเสียงวรรณยุกต์ ตารางข้างหน้านะคะครูเมย์กำหนดให้นะคะว่าต้องวางเสียงไหน นะวรรณยุกต์เสียงที่สองต้องวางที่ตัวไหนลองตอบตัวเองดูนะคะว่าวรรณยุกต์เสียงที่สองระหว่างตัว O กับตัว U เนี่ยต้องวางที่ตัวไหนเดี๋ยวจะเฉลย นะคะเดี๋ยวให้เวลาสองนาทีในการดู หยุดไว้ก็ได้นะคะหยุดหยุดวิดีโอนี้เอาไว้แล้วก็ลองเขียนลงเล่นๆที่สมุดหรือกระดาษตัวเอง นะอ่ะ สมมุติว่าหยุดแล้วแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะจะเฉลยแล้วนะคะ วรรณยุกต์เสียงที่สองนะคะ ต้องวางบนตัว O เพราะตัว O มาก่อนตัว U ต่อไปข้อที่สองค่ะต้องวางที่ตัว A เอ่อผิดนะคะวรรณยุกต์เสียงที่สามต้องเป็นตัว V นะตรงนี้ครูเฉลยผิด ต่อไปวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งนะคะ นี่สลับกัน ต้องวางบนตัว E เพราะตัว E มาก่อนตัว N และตัว G ไปข้อที่สี่วรรณยุกต์เสียงที่สี่ ระหว่างตัว I กับตัว E ต้องวางตรงไหนคะ ต้องวาง บนตัว E ค่ะเพราะตัว E มาก่อนตัว I นะคะข้อสองกับข้อสามสลับวรรณยุกต์กันนะคะนะ ต่อไปมาดูข้อห้า หก เจ็ด แปดอ่ะพอสเอาไว้ หยุด stop เอาไว้นะคะแล้วก็ลองทำลองทำความเข้าใจกับ ข้อห้าถึงข้อแปดดูว่าตัวเองต้องอ่าวรรณยุกต์เนี่ยต้องเติมตรงไหนเติมถูกหรือเปล่า ให้เวลาสองนาทีหยุดเอาไว้ โอเคค่ะสมมติว่าทำเสร็จแล้วนะหยุดแล้วแล้วก็นี่กำลังจะเฉลยอ่ะ ข้อที่สามค่ะวันในเอ่อข้อที่ห้านะคะวรรณยุกต์เสียงที่สามต้องวางตรงไหนเอ่ยระหว่าง A กับ O อันนี้น่าจะไม่ยากนะคะเติมตัว A เพราะตัว A มาก่อนตัว O ต่อไปข้อที่หกค่ะ วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง ตัว E กับตัว I วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งต้องวางตรงไหน ตัว E ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด วรรณยุกต์เสียงที่สี่ระหว่างตัว I กับตัว U วรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์ต้องวางตรงไหนคะ อืม ตัว U นะคะ ไปข้อที่แปด วรรณยุกต์เสียงที่สอง ระหว่างตัว U ตัว O วรรณยุกต์เสียงที่สองต้องวางตรงไหนเอ่ย อ่าวางที่ตัว O ค่ะ เพราะตัว O มาก่อนตัว U ค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะที่ ให้ทำเองลงในสมุดหรือว่าฝึกทำเองที่กระดาษนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าครูเมย์จะมาเฉลย นี่คือแบบฝึกหัด นะคะอันนี้อันหนึ่งให้ทำเล่นๆนะคะ ไม่ต้องจริงจังก็คือไม่ต้องเขียนมาส่งครูเมย์แต่ว่าให้เขียนที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูเฉลยกันว่าเราเนี่ยทำถูกหรือเปล่า แถวแรกนะคะครูเมย์กำหนดเสียงวรรณยุกต์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือนี่เลย ฮะตรงนี้ว่าต้องวางวรรณยุกต์อะไร จะเป็นการทดสอบตัวเองด้วยว่าเราสามารถจำได้ไหมว่าเสียงวรรณยุกต์ลักษณะของเสียงวรรณยุกต์แต่ละเสียงเนี่ยอยู่ในรูปแบบไหน นะคะ แล้วก็ให้เติมลงด้านหลังตรงนี้เลย อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ pause เอาไว้ stop เอาไว้ แล้วก็ทำ ส่วนอันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดที่สอง วงกลมคำที่ผสมกับตัว U มีตาค่ะ แล้วตัดจุดด้านบนออก ฮะ อันนี้เดี๋ยว มาดูกันนะคะว่าอันไหนที่ ตัดกับ ผสมกับตัว U มีตาแล้ว ตัดจุดด้านบนออกมีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ ตามนี้เลย เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ ตั้งใจเรียนตั้งแต่ เริ่มต้นคลิปแล้วก็ตอนจบคลิป เพราะว่าเรื่องการวางวรรณยุกต์เนี่ยเป็นเรื่องที่น้องต้องรู้นะป สี่ แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้นะคะว่า เวลาอ่านป ห้า ป หก เนี่ยจะไม่เรียนเรื่องแบบนี้แล้ว จะไปเรียนเรื่อง บทสนทนาแล้วก็พูดได้เลยครูเมย์จะไม่นั่งทบทวนเรื่องพินอินหรือการวางวรรณยุกต์ให้แล้วนะคะ ไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูเมย์ทำนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยทำถูกกี่ข้อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ